เดี๋ยวเรามาลุยกอไผ่กันครับ อันนี้ต้นเราตีออกไปหมดแล้ว เหลือแต่โคน โคนตัวนี้เรา ทั้งโคนทั้ง ต้นอ่ะ เราคิดไป700เหลืออีกกอหนึ่ง นั่นแหละ เดี๋ยวเอาดินมาถมครับ มืดเร็วมากเลย โอ้ ดูอะไฟสว่างหมดเลยนะ ต้นนี้ก็700 บาทครับ แพงไหม สองเอ้ยกอนี้700กอนี้700 7 2 14 1,400ครับ เพราะว่าการล้มไม้ไผ่มันมีความเสี่ยง กับการโดนกระจก เราต้องคิด แพงๆหน่อย700ถือว่าไม่แพงนะ ถ้าเอาคนมางัดมาขุดนี่ก็ใช้เวลานานเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ครับ ขุดก่อนเลย ดันตรงนั้นได้ไหม ดันตรงนั้นได้ไหม ช่วงนี้เราจะคำนวณราคาอย่างเดียวครับ ถ้าเจ้าใหญ่ๆเขาจะอาจจะคำนวณอีกอย่างหนึ่งนะเราเจ้าเล็กๆอาจจะคำนวณอีกอย่างหนึ่ง อย่าเอาเราเป็นบรรทัดฐาน ในการคำนวณ <laughs> ก็ดูด้วยตาแล้วก็คำนวณมาคอมเมนต์มาว่าจะเอาเท่าไหร่เนี่ยต้นเนี้ย ว่ายากว่าง่ายไหม ขยับหนึ่งทีแล้ว อ่ะจะขึ้นไปด้านบนครับ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปด้านบนจะง่ายกว่าไหม อย่าล้มมาทางนี้ได้เลยพี่สายไฟ โอ้ขุดอย่างเดียวครับ อันนี้น่าจะเอาทั้งกอแหละ บิดตัวแล้วบิดตัวแล้ว งัดเลยเหรอ โอ้ลูกพี่ลูกพี่ เฮ้ย ไฟโอ้แบบนี้นี่เอง เรียบร้อยครับ700 <laughs> หวานเจี๊ยบ แบบนี้ไม่เปลืองเชื้อเพลิงเยอะครับ ออกมาทั้งกอเลย ทั้งดุ้น